นิยายเสียงเรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สิบแปด ตอนหล่อเร้าใจ เสียงน้ำดังซ่าเมื่อร่างสมชายชาตรีที่สวมกางเกงว่ายน้ำยี่ห้อดัง กระโจนลงไปแล้วว่ายด้วยลีลาสวยงาม จากนั้นไปอยู่ตรงกลางสระซึ่งเป็นส่วนลึกที่สุด แล้วตีโค้งวนกลับไปที่ขอบสระเช่นเดิม เจรกาอ้าปากค้าง เมื่อเห็นเรือนร่างของชายหนุ่มที่เธอหลงรัก ใจเต้นและมือสั่นจนทำอะไรไม่ถูก ขาสิ้นแรง จากนั้นนั่งลงไปบนเก้าอี้ด้วยอาการใจหวิว หล่อเร้าใจที่สุด หันมามองทางนี้บ้างสิคะ คุณอลันคะ ขณะที่เจรกานั่งหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่นั่นเอง ก็ได้แต่ร่ำร้องให้อรัญธรรมหันมามองเธอบ้าง แต่เขายังคงว่ายน้ำต่อไปอีก ไม่สนใจใคร แม้แต่สาวสวยอกบึ้มอย่างวิสัญชนี ที่ยังคงเดินหน่วยนาฏอวดรูปร่างไปมา อยู่รอบๆสระเขาก็หาได้ชายตามองเธอแต่อย่างใด เจรกาหมั่นไส้วิสัญชนี เมื่อเห็นว่ากำลังให้ท่าอรัญธรรมอย่างเต็มที่ทีเดียว จึงพยายามที่จะส่งสายตาหวานๆไปให้เขา แต่ไม่เป็นผล เขายังคงสนุกอยู่กับการว่ายน้ำเช่นเดิม มองเขาจนตาแทบหลุด เดินจนขาขวิด คุณอลันก็ไม่สนใจหรอก ยายพิตตี้ไม้เสียบผี เห็นแล้วลมเสีย ไปนั่งในห้องทำงาน และเปิดม่าน เอากล้องส่องดูคุณอลัน ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ดีกว่า เจรกาลุกจากเก้าอี้ตัวสวย แล้วคว้ากระเป๋าถือราคาแสนกว่าบาท หิ้วติดมือไปด้วย โดยตั้งใจจะเข้าไปในห้องทำงาน ขณะนั้นวิสัญชนีเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วยิ้มให้ วันนี้พี่เจลแต่งตัวหวานจังเลยนะคะ ฟังดูก็รู้ว่าไม่ได้ชมจากใจ นอกจากแกล้งปากหวานไปอย่างนั้นเอง ดูจากสายตาที่มองมาแบบหยันๆ บ่งบอกถึงจิตใจที่เลวร้าย ไม่สวยเหมือนกับใบหน้า ค่ะ ตั้งใจสวย เพื่ออะไรคะ หรือว่าจะให้ใครดู เพื่อความสบายใจของตัวเองค่ะ น้องวิคงมีความรู้สึกเหมือนพี่ใช่ไหมคะ ที่ใส่บิกินีเพื่อความสุขได้อวดรูปร่างที่สวยงามของตัวเอง ว่าจะไม่แล้วเชียวนะ แต่ก็อดคันปากแขวะไม่ได้ โจรกาพูดออกไปแล้ว เธอก็อดเสียใจไม่ได้ กลัวว่าจะเสียลูกค้า วิสัญชนีอาจจะไม่พอใจ แล้วย้ายออกไปจากคอนโดของเธอก็ได้ แต่ตรงกันข้ามพริตตี้สาวสวยยิ้มหวานทำเสียงอ้อนได้อย่างน่าคลื่นไส้ที่สุด ค่ะ วิชอบที่จะใส่แบบนี้เหมือนว่าได้ปลดปล่อยความอึดอัดออกไป และก็คิดว่าอาจจะเต้นเบาๆข้างขอบสระแล้วถ่ายคลิปแล้วเอาไปลงในโซเชียลนะคะ แต่พี่ก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าอยู่คนเดียวในห้อง น้องวิคงจะถอดออกหมดเลยใช่ไหมคะ ถูกค่ะ ถอดออกหมดเลย จบกันไม่ต้องพูดใดๆอีกแล้ว เจรกาเจอคนจริง ถึงกับเผ่นแนบเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัว แล้วมานั่งทำใจอยู่ชั่วครู่กับความใจกล้าของสาวสมัยนี้ ซึ่งก็ไร้ยางอายไม่มีความสำรวมตัว กล้าพูดจนเกินไป ใครได้ยินเข้าจะมองอย่างไร หญิงสาวทอดถอนใจ แต่ความหดหู่ในจิตได้เปลี่ยนมาเป็นคึกคัก เมื่อเห็นอรัญธรรมที่ว่ายน้ำอยู่ จู่ๆก็โผล่พรวดขึ้นมา น้ำดังซ่าไหลลู่ลงจากเนื้อตัว กล้ามที่หน้าอกขึ้นเป็นลูก ซิกแพคตรงหน้าท้องอีก ทำเอาหญิงสาว ร้อนไปทั้งตัว ทนไม่ได้แล้ว ต้องเก็บภาพเอาไว้ เจรกาถ่ายรูปชายหนุ่ม โดยใช้เลนส์ซูม เพื่อดึงภาพให้ใกล้เข้ามา ส่วนนิ้วชี้ กดชัตเตอร์ติดติดกัน พลางกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อเห็นชายงามสับไปทั้งตัวอย่างนี้ อารมณ์เสียไปบ้าง ที่เห็นวิสัญชนีเดินผ่านหน้าเขาไปมา จึงได้รูปของหญิงสาวติดมาด้วยเช่นกัน แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แค่นี้สำหรับเธอสบายมากทีเดียว เพียงแค่ลบออก เหลือไว้แต่ภาพของอรัญธรรม แต่เพียงผู้เดียวก็พอ หนูพอจะรู้แล้วว่าเจรกามีใจให้กับอรัญธรรม แม้ไม่เห็นด้วยที่นายสาวสนใจ ผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาไร้ที่ติคนนั้น แต่เพื่อความสุขทางจิตใจของเจ้านาย หนูจึงกลายเป็นขุนพลอยพยัคฆ์ไปด้วย คุณอรัญเนี่ยหล่อจริงๆนะคะคุณเจลขา ใช่หล่อมาก แมนด้วย นี่ยายนินู อยู่เฝ้าที่นี่นะ ฉันจะออกไปข้างนอกสักครู่ ระหว่างชื่นชม ความหล่อสมบูรณ์แบบของอรัญธรรมอยู่ดีๆ เจลกาก็สั่งให้หนูอยู่เฝ้าห้องทำงาน ซึ่งก็สร้างความกังขาให้แก่สาวใช้ไม่น้อย ได้แต่มองร่างอวบอ้วนในชุดเสื้อยืดพอดีตัว ซึ่งมีสีฟ้าอ่อนกับกางเกงวอร์มสำหรับออกกำลังกาย หนูมองด้วยความสงสัย คุณเจลจะไปไหนคะ ฉันก็ไปวิ่งออกกำลังกายนะสิ หนูพยักหน้าเป็นอันเข้าใจ เมื่อเห็นนายสาวสวมชุดเตรียมพร้อมสำหรับออกกำลังกาย เพราะรู้ล่วงหน้าว่าอรัญธรรมกำลังจะไปวิ่ง เจรกาคงแอบตามไป แต่ที่แปลกใจก็คือเห็นหญิงสาวถือกระเป๋าใส่กล้องถ่ายรูปติดตัวไปด้วย คุณเจลเอากล้องไปทำไมคะ ตัวนี้เลนส์ซูมไกลมากนะคะ แกนี่ถามมากจริง ฉันก็เอากล้องไปถ่ายรูปนั่นแหละ ไม่ต้องถามมาก ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวมา ค่ะ นินูจะทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลชีตคอนโดมิเนียมให้ดีที่สุดเลยค่ะ เจรกาไม่ใส่ใจสาวใช้อีกต่อไป รู้แค่ว่าเวลานี้จะต้องขับรถตามอรัญธรรมออกไปข้างนอก หลังจากรู้ว่าเขาจะออกไปวิ่งที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เธอจะต้องตามไปเก็บภาพแห่งความประทับใจเอาไว้ และไม่ให้พลาดแม้แต่ช็อตเดียว ใครจะว่าบ้าผู้ชายก็ช่าง ในเมื่อเป็นความสุขที่ผ่านเข้ามา เธอจะต้องกอบโกยเอาไว้ให้มากที่สุด จากที่เจรกาตั้งใจจะหนี ไม่อยากมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้อีกแล้ว เพราะกลัวว่าจะเจอธารธาร ซึ่งชายหนุ่มก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาทักทาย ตามด้วยบอกสอนเกี่ยวกับการออกกำลังกาย รู้ว่าเขาหวังดี แต่เธอเบื่อไม่อยากที่จะฟัง เหมือนเป็นการตอกย้ำให้รู้สึกเจ็บถึงความอ้วนที่ไม่อาจลดลงได้ง่ายๆ นอกจากพองขึ้นพองขึ้น และผิวเนื้อแทบจะปริแตก อรัญธรรมมาวิ่งที่นี่โดยนำรถไปจอดที่มุมหนึ่ง เจรกายเห็นดังนั้นก็ขับรถของตัวเองไปจอดอีกด้าน เพราะกลัวว่าเขาจะรู้เธอแอบตามมาดูความเคลื่อนไหวของเขา ขออย่าเจอพี่ธารเลย เราต้องแปลงตัวก่อน ใส่หมวกแก๊ปแบบมีผ้ากันด้านข้าง แว่นกันแดดคงจะช่วยได้ แล้วเอาผ้าขนหนูพาดบ่าอีกที แค่นี้พี่ธารคงจำเราไม่ได้แน่ๆ เจรกาคิดว่าการทำอย่างนี้จะเป็นการพรางตัวไม่ให้ธารธารจำได้ แล้วเป็นการสะดวกต่อการแอบตามดูอรัญธรรมหนุ่มรูปหล่อ แล้วตามบันทึกรูปของเขาเอาไว้ในกล้องที่ทรงประสิทธิภาพ งานนี้แหละเราจะต้องตามเกาะติดทุกสถานการณ์ คุณอรัญไม่พ้นมือเราแน่ ร่างอ้วนเผลอพูดออกมาโดยลืมไปว่ากำลังเดินย่องย่องไปตามสนามหญ้าซึ่งอยู่ด้านใน โดยถนนสำหรับเดินวิ่งอยู่ทางด้านนอก ในสนามมีเครื่องออกกำลังกายตั้งอยู่เป็นระยะ หญิงสูงวัยร่างท้วม ผิวคล้ำ กำลังนั่งอยู่บนเครื่องปั่นจักรยาน เมื่อได้ยินเสียงเจรกา ก็หันไปมองด้วยความสงสัย มือหนูเป็นอะไรจ๊ะ ถ้าคันแล้วก็รีบไปล้างนะ ก๊อกน้ำอยู่ทางโน้นน่ะ หญิงสูงวัยแสดงความห่วงใยออกมาได้อย่างน่ารัก โดยคิดว่าเจรกาคันมือ เพราะแกได้ยินไม่ชัด เจรกาสะดุ้ง หันไปยิ้มแย่ๆ ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะป้า ขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้หรอกหนู ถ้าคันแล้วก็อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะ เดี๋ยวจะเป็นตุ่ม เชื้อบางตัวมันแรง แล้วเป็นอันตราย ยิ่งอ้วนตุ้มตุ้ยอย่างนี้แล้วก็ พวกเชื้อโรคมันชอบนัก น่าสงสารจริงๆแม่คุณเอ๋ย ป้าพาไปเองดีกว่านะ ป้าผู้มีน้ำใจมากล้น ได้ลงจากเครื่องปั่นจักรยาน แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆ ทำท่าจะดึงมือเจรกา แล้วพาเดินไปยังก๊อกน้ำ ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของสนาม เจรกาใจหายวาบ เห็นอรัญธรรม ยืนพาดขาอยู่บนแท่งปูนกลมๆ ซึ่งอยู่ใกล้กับก๊อกน้ำดังกล่าว ถ้าเธอไปตรงนั้น เขาคงเห็นพอดี ขอบคุณค่ะ หนูไม่ได้คัน แค่มาถ่ายรูปสวยๆ ในสวนเท่านั้นค่ะ หญิงสาวส่องกล้องไปตามที่ต่างๆ แล้วกดชัตเตอร์ตามไปด้วย ป้าผู้อารีเห็นดังนั้น ก็ยืนคอเอียง แล้วฉีกยิ้มกว้าง จากนั้นชูนิ้วทั้งสองข้างขึ้น เจรกาหันไปเห็นถึงกับสะดุ้ง งั้นก็ถ่ายรูปป้า เก็บเอาไว้สิจ้าหนู ได้ค่ะป้า สวยค่ะ พอได้ยินคำว่าสวยเท่านั้น ป้าก็ยิ้มกว้างยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เจรกาจำใจกดชัตเตอร์ ถ่ายรูปให้อีกครั้ง แน่ละตอนสาวๆ ป้าสวยหุ่นดี ผิวขาวกว่านี้อีกนะ เจรกามองผิวคล้ำของแกอย่างสงสัย และนึกไม่ออกเลยว่าเคยขาวได้อย่างไร ในเมื่อตอนนี้ผิวคล้ำมากจนเกือบดำ ผมป้าก็ยาวสวย ดำเป็นมัน ใครๆเขาก็เรียกว่านางงามผมสวย ค่ะ ตอนป้าเป็นสาวก็คงสวยจริงๆนั่นแหละ แต่ตอนนี้หนูไม่ว่าง ขอตัวก่อนนะคะ เจรการีบตัดบท ก่อนที่อีกฝ่ายจะชวนสนทนาให้ยืดยาวไปมากกว่านี้ เธอจึงเอากล้องคล้องคอแล้วเดินออกไปทันที จึงปล่อยให้ป้าคนนั้นยืนยิ้ม นึกถึงภาพในอดีตที่มีเรือนร่างได้รูปทรง ใบหน้างดงาม แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีก็ตาม แต่นางไม่เคยลืมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยสวยกับเขาเหมือนกัน ยายป้าเอ๋ยทำให้เสียเวลาไปตั้งเยอะ นั่นคุณอารัน วิ่งขยับเท้าขึ้นลงกับที่มีผ้าขนหนูผืนเล็ก สีขาวคล้องคอเอาไว้ หล่อจังเลย เจรกายแอบมองอลันธรรมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในอิริยาบถอย่างไร ในสายตาของเธอ เห็นแล้วก็รู้ว่าเขาดูดีชวนมอง เธออดใจไม่ไหว หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ แม้ว่าจะเป็นท่วงท่าเดิมๆก็ตาม สำหรับเธอแล้ว มันมีค่าทางจิตใจอย่างมากที่สุด เธอมีความสุขที่ได้ตามเก็บภาพของคนที่แอบปลื้มได้จบลงเมื่อเจรกาปวดขาจากการนั่งยองๆ แล้วแอบซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้จึงลุกขึ้นยืนหันหลังให้อรัญธรรม แล้วยกกล้องขึ้นปรับเลนเล่นๆ ทว่ากล้องได้จับอยู่ที่ใบหน้าของใครบางคนที่กำลังยิ้มให้ ตายละว่าพี่ธาน มาอีกแล้วเหรอเนี่ย หญิงสาวรีบลดกล้องลง แล้วยืนนิ่งทำใจอยู่ชั่วครู่ ขณะที่ธราธารกำลังวิ่งเหยาะๆใกล้เข้ามาทุกที ดีใจจัง เจลถ่ายรูปผมด้วย ขอโทษค่ะ ยังไม่ได้ถ่าย เจลแค่ลองกล้องเล่นเท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นก็ถ่ายเลยสิครับ เอาอย่างนี้ เราถ่ายรูปคู่กันดีกว่านะ ความสุขจบลงแล้วจริงๆ เมื่อคนที่ไม่ต้องการพบเจอ เอากล้องถ่ายรูปราคาแพงของเธอถือเอาไว้ เมื่อเห็นผู้ชายวัยกลางคนเดินผ่านมา เขาจึงยื่นกล้องส่งให้ ช่วยถ่ายรูปผมกับน้องด้วยครับ โอ้โห ยินดีมากครับ ทั้งหล่อทั้งสวยกันอย่างนี้ พ่อแม่คงมีความสุขที่มีลูกหน้าตาดีทั้งคู่ ชายคนนั้นนอกจากทำหน้าที่เป็นช่างภาพแล้ว ยังชมเจรกากับธรธารอีก ขณะนั้นเขาเอียงศีรษะใกล้เข้ามาจนชิดใกล้ แล้วยิ้มจนเห็นฟันขาว โดยบอกให้ช่างภาพมือสมัครเล่น กดชัตเตอร์ต่อไปอีก หญิงสาวร้อนไปทั้งตัว เมื่อแขนแข็งแรง โอบบ่าของเธอ แล้วดึงให้ชิดกับตัวเขา ซึ่งเธอไม่อาจที่จะปฏิเสธเขาได้ จึงได้แต่ปล่อยให้ช่างภาพ ถ่ายรูปจนเป็นที่พอใจของธรธาร นั่นแหละเธอจึงเป็นอิสระ แล้วหันไปมองอรัญธรรม จึงรู้ว่าเขาไม่อยู่ที่เดิมอีกแล้ว เขาคงไปวิ่งอีกมุมหนึ่งของสวนแน่ๆ ส่งรูปไปที่เมลของผมนะครับ เจลไม่เคยมีเมลของพี่ค่ะ กำลังจะจดให้อยู่นี่ไง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ผู้ชายคนนี้พร้อมไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสมุดฉีกเล่มเล็กๆ กับปากกาลูกลื่น ซึ่งพกเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง ทางด้านหลัง เพื่อสะดวกต่อการหยิบมาใช้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในเมื่อเขาเป็นเจ้าของบริษัท จะต้องมีสองสิ่งนี้ ติดตัวเอาไว้ เผื่อลูกค้าคุยเรื่องงานทางโทรศัพท์ วันนั้นกว่าเจรกาจะปลีกตัวออกมาได้ ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่ม อรัญธรรมกลับมาที่คอนโดมิเนียม ก่อนเจรกาเพียงเล็กน้อย หลังจากเขาอาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองเรียบร้อยแล้ว จึงลงไปข้างล่าง แล้วสั่งอาหารมานั่งรับประทาน ใกล้กับสระว่ายน้ำ ขณะนั้นวิสัญชนีลงไปว่ายน้ำในท่าตีกรรเชียง แล้วโชว์เรือนร่างเต็มที่ หนุ่มๆที่อยู่รอบสระต่างพากันมอง จนตาแทบทะลักออกจากเบ้า น้องวินี่เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะ เผ็ดสะใจจริงๆ ชายหนุ่มหน้าตาดีซึ่งนั่งห้อยเท้าลงไปในน้ำได้เปรยขึ้น อรัญธรรมได้ยินชัดเจน เขาหาได้ใส่ใจแต่อย่างใด เขายังคงนั่งรับประทานอาหารอย่างเงียบๆ เผ็ดยังไงวะ เคยกินแล้วหรือ เพื่อนที่ยังคงลอยคออยู่ในน้ำได้ถามขึ้น พลางหันไปมองร่างบอบบาง ที่ยังคงตีกรรเชียง วนเวียนไปมา ราวกับนางเงือกสาว เปล่า เราอยากกินอยู่หรอกนะ แต่ว่าเจ้าหล่อนคงไม่ยอมแน่ ท่าทางจะเคี้ยวยาก ต้องเอาเงินแบงค์พันมากองสูงถึงเข่า หรือว่าถึงเอวถึงจะได้กิน แต่งตัวจัดอย่างนี้ แล้วบ้าแบรนด์เนมขนาดนั้น ท่าทางคงหัวสูงแน่ หนุ่มคนแรกเข้าใจว่าวิสัญชนีบูชาเงิน ถ้าจะแนบชิดก็จะต้องจ่ายมากกว่าปกติ ดูทรงแล้วไม่น่าจะยาก ถ้าถูกใจอาจฟรีก็ได้นะ เพื่อนไม่เห็นด้วย เพราะเห็นลีลาว่ายน้ำและยั่วยวนอย่างนี้ รู้ว่าคงต้องการที่จะให้เป็นที่สนใจจากผู้ชาย ซึ่งเป็นไปตามนั้น หนุ่มๆหลายคนต่างพากันเกรเข้ามาใกล้ๆกับสระว่ายน้ำ บางคนกล้าหาญชาญชัย โบกมือให้เธออีกด้วย เราขอถอยไม่สู้ เงินไม่หนาพอ แค่ดูเป็นขวัญตาก็พอแล้ว เอาไว้จิ้นเวลาที่เปลี่ยวๆน่ะ นั่นสิ เราไม่ใช่พวกเฮียเป ว่ายน้ำดีกว่าเว้ย เข้าไปใกล้ๆยายวินั่นแหละ เราได้ใช้น้ำร่วมกัน ก็เป็นบุญหนักหนาแล้ว เร็วๆเข้า กระโดดลงมาเลย ชายหนุ่มที่อยู่ในสระดึงมือเพื่อน ให้ลงมาว่ายน้ำด้วยกัน ทั้งสองคนว่ายน้ำตีคู่กันเข้าไปใกล้ๆกับวิสัญชนีที่ยังคงทำตัวเป็นนางเงือกสาว แล้วแช่ตัวอยู่ในน้ำนานนับชั่วโมง โดยไม่ยอมขึ้นไปข้างบน เป็นการจงใจยั่วหนุ่มๆให้น้ำลายหยด อลันทำได้ยินทุกถ้อยทุกคำของสองหนุ่มรูปร่างดีที่พูดถึงวิสัญชนี ครั้งแรกเขาสนใจอยากดึงเธอมาเป็นเด็กในสังกัด กระทั่งเห็นกิริยาของเธอก็รู้ว่าบ้าผู้ชายเกินไป ไม่เหมาะสมที่จะร่วมงานกัน กลัวว่าจะมีปัญหายุ่งยากตามมา จัสมิน นางแบบร่างบาง ผิวสีน้ำผึ้ง รูปร่างดี เดินออกกำลังกายรอบๆสระ ขณะเดียวกันอารันธรรม ที่ยกน้ำแร่ขึ้นดื่ม ได้มองไปที่หญิงสาว ด้วยความสนใจ รู้แล้วว่าเจอเพชรเม็ดงามที่จะดึงเข้ามาอยู่ในโมเดลลิ่งของตน เขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆ หลุดมือไปได้ จึงส่งยิ้มให้หญิงสาว เมื่อเธอเดินเข้ามาใกล้ๆ สวัสดีครับ ผมชื่ออลันธรรม เรียกอลันก็ได้นะครับ ยิ้มหวานๆ และเสียงนุ่มที่ส่งทักทายมานั้น จัสมิน มองใบหน้าหล่อชวนฝันของชายหนุ่ม ซึ่งก็ทำให้เธอตอบรับทันที เมื่อเขาเข้ามาใกล้ๆ ก็รู้สึกคุ้นหน้าว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ที่ไหนมาก่อน แต่เธอนึกไม่ออก จึงยิ้มตอบรับและทักทายด้วยเสียงหวานตามมารยาทที่ดี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจัสมินค่ะ โอ้โห ชื่อเพราะมาก ผมคุ้นๆ รูปร่างหน้าตาของคุณ เชิญนั่งก่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ จัสมินเป็นนางแบบ เดินแบบเสื้อผ้าทั่วไปค่ะ นั่นไงว่าแล้วว่าผมเคยเห็นคุณที่ไหน เป็นนางแบบนี่เองนะครับ จัสมินก็คุ้นหน้าคุณเหมือนกันนะคะ เหมือนว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เอ แต่นึกไม่ออกจริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ผมชื่ออรัญธรรม หรืออลัน เจ้าของอลันโมเดลลิ่งนะครับ ผมเห็นน้องจัสมินเดินมาก็สะดุดตามาก เพราะมีออร่าของนางแบบนี่เอง จากที่หญิงสาวคิดว่าอรัญธรรมเหมือนผู้ชายทั่วไป คือเจ้าชู้ แต่เมื่อรู้ความจริงดังนี้ คติในใจก็ได้หายไป พี่อลัน เจ้าของอลันโมเดลลิ่งชื่อดังนี่เอง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้ด้วยความดีใจ เขาก็รับไหว้ตอบเช่นกัน พี่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนางแบบ รูปร่างหน้าตาระดับอินเตอร์อย่างนี้ พี่ถามหน่อยเถอะว่าน้องจัสมินมีสังกัดหรือยังครับ ยังค่ะ แต่พี่เจลบอกว่าจะแนะนำให้รู้จักกับพี่เมล เป็นผู้จัดแฟชั่นต่างประเทศ แต่พี่เมลยังไม่กลับมาเลยค่ะ อยู่โมเดลลิ่งพี่ก่อนนะครับ ถ้าคุณเมลกลับมา พี่ยินดีให้น้องจัสมินไปทำงานต่างประเทศ นางแบบนายแบบคนอื่นๆ พี่จับเซ็นสัญญาหมด แต่ของน้องจัสมินเป็นกรณีพิเศษ เปิดโอกาสให้โกอินเตอร์ ไม่ต้องเซ็นสัญญา ขอบคุณพี่อลันมากค่ะ พี่ดีใจนะที่น้องจัสมินเข้ามาอยู่ในโมเดลลิ่งของพี่ ถ้าจะเดินแบบเสื้อผ้าก็ได้นะ ส่วนงานของพี่ถ้าหามาให้ก็จะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ โฆษณาทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ถ่ายแบบต่างๆ หนังละครก็มีนะครับ ถ้ามีบทที่เหมาะสม พี่จะให้งานทันที จัสมิน นางแบบอิสระ ดีใจจนน้ำตาคลอ เธอไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เข้าโมเดลลิ่งชื่อดัง เธอเคยพยายามที่จะเข้าหา แต่ไม่มีโอกาส นับว่าเป็นโชคอย่างสูง ที่เจอเจ้าของโมเดลลิ่ง มาพักอยู่ที่คอนโดมิเนียมเดียวกัน ทั้งสองจึงคุยกันเรื่องงานกันจนเพลิดเพลิน วิสัญชนีขึ้นจากสระว่ายน้ำ เธอสวมชุดคลุมสีขาว เดินเรียบๆเคียงๆ เข้าไปใกล้อลันธรรม เพราะรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของโมเดลลิ่งชื่อดัง เธอได้แต่คาดหวังว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะถูกใจเขาบ้าง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เขาก็ไม่ได้สนใจ มองแค่ผ่านไปเท่านั้น ทำให้เธอขุ่นเคืองใจมากที่สุด เมื่อเห็นเขาคุยกระหนุ่งกระหนิงกับจัสมิน สาวผิวคล้ำ หน้าตาดูอย่างไร ก็ไม่สวย มีแต่ความสูงกับผมยาวดำตรงเท่านั้น ที่พอจะดูได้ รสนิยมเขาเป็นอย่างนี้เหรอ เขาขาวอึมอย่างเรา เขากลับไม่สนใจ แต่ดันไปสนใจยายดำเล็กแห้ง น่าเกลียดที่สุด เมื่อรู้ว่าสะพานที่ทอดไป นั้นไม่ได้ผล หญิงสาวจึงเดินกระฟัดกระเฟียดเข้าไปในคอนโดมิเนียม ขณะเดียวกันเจรกาก็ขับรถเข้ามาจอด ดวงตากระตุกวาบ เมื่อเห็นอรัญธรรม นั่งอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำ โดยมีจัสมินอยู่ด้วย ใจเจ้ากรรมเกิดหวั่นไหว คิดไปเองว่าอรัญธรรมคงชอบนางแบบคนนี้ ซึ่งเธอไม่อาจเทียบได้เลย เรื่องรูปร่างที่แตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหว เธอใจแทบขาด เมื่อได้ยินอรัญธรรมพูดแว่วๆว่าเขาชอบผู้หญิงผอมเพรียว รูปร่างดีมีสัดส่วน เธอปวดร้าวไปทั้งตัว ไม่อาจจะทนเห็น ตัวเองอยู่ในสภาพเป็นพะโล้ค้างปีอย่างนี้ได้อีกแล้ว ซึ่งนับวันมีแต่จะบูดเน่า คงต้องออกกำลังกายอย่างจริงๆจังๆ ไม่เหยาะแหยะเหมือนที่ผ่านมาเด็ดขาด จากพรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอจะไม่ท้อเด็ดขาด เห็นทีว่าจะต้องลาขาดจากของกินจุกจิกที่มีทั้งหวานมันเลี่ยน แล้วเธอก็พูดว่า กู๊ดบาย มาย ไฮแคลอรี